ปลาเอ็นใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยพูดอะ ว่าละอ้อมครับพี่น้อง ยอดมาคิดแน่ผักอีตูแน่ผักกระแยงนำครับ นี่กับผักอีเลิศครับผู้ไทยห้องผักกำพู ลงจักน้อยครับพี่น้อง แต่ซองเอาข้าวเบือลงใหม่เต้าขลุ่นจักหน่อยครับพี่น้องกระชั้นมันละเป็นก้อน
<laughs> ให้ตำเดารสชาตินี่แต่ว่ามัน น่าจะได้การแล้วครับ
ว่าแม่นละลงโตเลย
มื้อนี้กินข้าวฝีมือพ่อจ้า อ่อมปลาไหล
มื้อนี้มีที่ใช้น้ำลายไปเลยเด้อพี่น้องเอาแบบ
ข้นข้นนัวนัวตั๋วตั๋วเลยจ้า
เข้มข้นนัวๆเลยโอ้หอมผักกระแยงบ่ลูก สวัสดีครับพี่น้อง โอ้หอจากกระปังนะ ปลาเอ็นใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยพูดอะ ว่าละอ้อมครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องทำกินอ้อมปลาเอ็นเหมือนแต่ปลาเอ็นใหญ่ดิ
โง่ลงโค้งวันมาพวงมาไล่พาวเวอร์ <laughs> ไอ้ปุ้ย
หลานเคยปืนได้เฮ้อครับพี่น้องพ่อใหญ่อ้อมกินเลยแล้ววะ ว่าได้การพ่อวะ
ป๊อดพ่อครับ กำแบบเต็มไม่เต็มมือเลยครับมึงเนี่ยครับ
ปลาเอ็นใหญ่ครับพี่น้องตัวปักใหญ่เลย
อันนี้ พ่อโล่บ่ครับพ่อ
มีถึงลูก
7 ขีดบ่ครับ
6 ขีด
6 ขีด
เมื่อนั้นหลานเคยว่าสั่งคือเบิ่งเนี่ยก็เลยเอาตะสั่งมาสั่งเบิ่งได้6 ขีด
โอ้แต่ว่ามันก็บ่ได้ยาวนะแต่ว่ามันใหญ่เป็นป้อมๆใหญ่ๆไหมครับ
มันสั้น ตัวสั้นแน่ อ่ะเดี๋ยวอดเอ็กโคเซอร์มอกันเด้อพี่น้องบาดนี้
พ่อน้อยเอาขี้เอาตามันออกเอาอันใส่เอาตามันออกมาพี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ครับ
อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ซับจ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 ับ วางทางพุ่นกับใหญ่แท็กครับผม <laughs> เฮ็ดลาบปลาตองครับมาหาเก็บผักครับผม พ่อน้องไอดินครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุภูสุคนครับผม มื้อนี้ก็ เฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้องพ่อน้อยก็สิขัวปลาไหลครับ ทรายกับแม่ปางนี่พากันไปอำเภอสมเด็จครับเพราะว่าแม่ปางปวดหลังครับผมทรายก็เลยพาแม่ปางไปหาหมอครับ เด็กๆ ดำก็สิอุ่นข้าวก่อนครับพี่น้องครับผม
สิรับเอา เอาอ่อมบอนมาให้
<laughs> อ๋ออ้อมบอลครับบอกครับพี่นิดครับ
เอออ่อมบอนเด้อจ้า
อ๋อเดี๋ยวนะพี่นิดได้ไปเอานะครับอ๋อ
บอกเอาอ่อมบอน
นี่ครับเมนูถนัดของพี่นิดครับ
อ่อมบอนใส่หมู <laughs>
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับพี่นิดครับ
จ้าหวัดดีจ้า <laughs>
<laughs> แม่น้องจอมเหรอครับผม ได้เนื้ออยู่เนื้อกินกะแบ่งปันกินครับผมนี่ครับ ออมบอนออมบอน เก็บผักกระแยงบ่ครับพ่อ
มันแม่นลุยามเกิดขึ้นแซม เพราะว่าตอนลกผักกระแยงมาปนเดียวมา ได้ยอดมาคิดก็ได้หน่อยนึงครับพี่น้องเลยเก็บเอาผักอีตู ยอดมาคิดแน่ผักอีตูแน่ผักกระแยงนำครับ นี่เราอ้อมเสือไปเอ็นแซ่บๆมื้อนี้ กินข้าวแรงแซ่บๆหอมๆก็ได้เสือผักกระแยงหอมๆก่อน มีค่อยงามก็ดอครับมีได้เสือปุ๋ยเสือแต่ฝุ่นเอาฝุ่นขี้โง่มาเสือหน่อยนึงบ่น พอได้เสืออยู่ดอกสำนี้ก็ได้ มา หอมเด้ พี่น้องผักกระแยง อันนี้กับผักอีเลิศครับผู้ไทยห้องผักกำพูหามีค่อยงามไปเลยครับพอได้เสื้ออยู่ดอก เล็มเสื้อ มันดินแน่นโพดบ่ฉันดอก มีได้ยงดินเท่ามัน เป็นผักคือเก่าละหอมคือเก่าละพี่น้อง ผักอีเลิศ เอาพอได้เสื้อ พอได้มีกลิ่นหอมเก่า เมิดผักเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอาผักมาเมิด
มีแต่ผักอ๋อเอาผักมาหยังก่อนครับพ่อ
ผักมาเมิดมาเสื้อ
โอ้มันเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเลยเด้ครับพ่อ merge เป็นการเอามาร่วมกันไหมครับพ่อ
บ่เมิดผักเพิ่น
อืม
ภาษาผู้ไทยผู้เฒ่าพาเว้าดอก
ครับ
แต่พ่อก็มีฮู้ว่ามันเป็นภาษาอังกฤษ
<laughs> โอ้บรรยากาศดีครับพ่อข้างหลังนี่เป็นแบบว่าพระอาทิตย์ตกครับ
โอ้ <laughs> ฟ้าแดงจึงกึง
ครับ
เดี๋ยวทุบตะไคร้เสือก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย สะเจียวเนี่ยไว้ทุบ โอ้ สะโตนใช่ละ เสือตะไคร้ลงไปพี่น้อง โหข่าบาดนี้
ข้านเอามาสองหัวพ่ออยู่นะครับพ่อ
หลายผล
หลายคน หัวเดียวต้องจังสิพอดีเนาะครับเนาะ
กัน เอา แม่นเอาประมาณนี้ก็พอแล้วเสืออ่อมปลาไหลคันเสือต้มส้มเสือสีหลายๆจังเลย
ครับ
มาเอาตัวนี้แถมจังหน่อยเนาะ
อันนี้เป็นอ่อนๆจักหน่อยหนึ่งก็เลย
อ่อนไปแต่ ในการเลย
ครับ
ยายปางเกลือตาลอันแดดดีตำง่าย สีเผ็ดๆจังหน่อยเนาะ มันจังแซ่บพี่น้องอ่อมปลาไหล
จัดเลยครับเอาแบบจี๊ดจัด พริกนี่ย่างกรอบ
พะเลือนโอ้ซ้อนกินไอ้ใส่ครีม เทบึบหลนเนาะ <laughs> เก่งดีตัวละ
สิจามพี่น้องเลย กระเทียมเฮาได้ใส่บ่ครับพ่อหรือว่าเอา
นี่ลืมตัวลูกเสื้อตัว
ครับพ่อแต่ว่าหอมแดงเฮานี่บ่เอาเนาะครับเนาะ
อัน เพราะว่ามันเห็นผักโบอยู่เด้ออันนั้นคันมีได้ยังละทุบหอมแดงเสือจังเลย
ครับ
นี่ดิแกะมาไว้แล้วเพิ่นลืม ขยี้เสือทีหลังก็ได้แล้ว พี่น้องกระเทียม ลงไปเดี๋ยวพ่อไปเยี่ยมเบิ่งผักหอมก่อนเด้อคันมีได้แล้วเดี๋ยวเอาหอมแดงมาตำเลยน้อง ว่ามันผักโบยังเด้อตู้เย็นไปเปิดเบิ่งหอยมีหยังตัวนี้
โอ้
พี่น้องบางอย่างหันได้เก็บ ขึ้นมาตำไหม โอ้ตำหอมนี่ตำแห้งมีได้ตัวนี้เนาะฟงกุ่นเลย
นี่ครับ ปรุงรสชาติโดยผงชูรสครับ
สูรสจากซ้อนก่อนเด้อพี่น้อง
ชูรสหนึ่งโรงงาน
สับนี้แหละพี่น้องเลย ตามสัดส่วนปลาตัวใหญ่ เกลือสักยุบกันเด้อ เอาปลา
เกลือแล้วก็ปลาแดกครับผม
ปลาแดะพี่น้อง
ตอนนี้พ่อน้อยซอยเดิมมีปลาแดกปลากระดีเอาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาแดกปลากระดีไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็สามารถสั่งมาได้เด้อครับ
อยู่นี่กับปลากระดีคือเดียวเด้ ทั้งปลากระดีทั้งหัวตัดผสมผสานลงครับอันนี้
เป็นรวมมิตร
บางเธอแพ็คเหลือเล็กๆน้อยๆก็เอามาลงได้นี้ นี่แต่ว่าเวลาเฮาเอ็ดแกงเอ็ดนี้ก็เสิร์ฟแต่น้ำมันล่ะครับยำตำหุ่งยังเอาตอนเสิร์ฟ จากสองทัพพีเน้นๆกันนะปลาตัวใหญ่เติบ โอ้เข้มข้นแต่ว่า จักหน่อยนึงก่อนเด้อพี่น้องมันมีเต็มบางอย่าง เอ้าบาดนี้
<laughs> สุดยอดเลยครับรอบนี้
เติมน้ำจักหน่อยก่อนเด้อครับพี่น้องบาดนี้ เราไปโค้ซะก่อนได้ ประมาณนี้แหละครับเฮ็ดกับเขาท่าลุท่ามี ยายปางเพิ่นไปหาหมออยู่ครับไปสมเด็จพุ่นละเราเจ็บขาเจ็บแอวคือเก่าเราละลูกสาวพาไป พ่อน้อยกับลูกเขยก็เลยเอ็ดกับเขาทาครับพี่น้องกินแรงมาเห็นเตา
บรรยากาศสวยบ่ครับพี่น้อง มองไปผ่านครัวพ่อน้อยนี่ อาทิตย์กำลังลับฟ้าครับผม
หล่นเขาจังหน่อยก่อน หล่นเครื่องปรุงให้มันเฮาก่อนครับเวลาโคมยังซึมเฮาเนื้อเฮาหนังดีเฮ้อบาย โอ้ไฟก็ได้ใจขนาดเลย เสิร์ฟทานอีกบางท่านแล้วดู ใส่ไฟแห้งๆเลยครับ ลืมพี่น้องต้องเอาเบอร์มากูดเสื้อน้ำจังน้อยมันยังหอมตอนโค ยองๆเสียจังน้อย ถ้าเก่ากับพ่อน้อยก็เสื้อมัดเบอร์เลยแล้ววันนี้ FC เพิ่นว่าหอยย่องจังน้อยทุดจังน้อยมันจังหอมโอ้แม่นอีหลีว่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เพิ่นแนะนำ เพิ่นหอมตะไคร้ใบกูดจังน้อยลูกพี่แซ่บ
โอ้ยหอมคักขนาดเลยครับ
โอ้แต่ได้การแล้วได้พี่น้อง จังน้อยก็เสิร์ฟน้ำได้แล้ว โอ้ยนี่ลุ้นกาบหม้อแดงๆแล้วไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง มีแม่นไหมได้ครับ ความหอม
หอมอีหลีครับ
อย่าเอาถึงขั้นไหมเด้
นี่พี่น้องมันขอบหมอครับ ขวดได้ที่ครับขนาดเลยครับรอบนี้
นะเสียงหม้อแสบๆเสิร์ฟน้ำเลยได้พี่น้องมัน
นั่นนะ
เดี๋ยวเราเอาน้ำข้าวเบอร์มาเสิร์ฟอีกครั้งนึงครับพี่น้องเราไปตำข้าวเบอร์บั่น กันได้พี่น้องที่มันกามหม้อน้ำนมแล้วเดี๋ยวออกมาโอเคป่าน ปิดไว้สักก่อน อันนี้ข้าวเบอร์ครับคือข้าวมานี่แหละข้าวสารมาน้ำนี่แหละ
เอานิดนึงบ่ครับพ่อ
เมื่อนี้เรามีเอาลายดูลูกน้ำละเหนียวพอ
รอบนั้นนี่คือเหนียวตุยแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นรอบนั้นตัว
แซ่บอีกแบบครับผม
แซ่บแต่ว่าอย่าเหนียวโพดวันนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ของเพื่อนนั่นก็เข้าคำนึงนี่ละ ตำแหละแล้วได้พี่น้องบัดนี้เราเสื้อน้ำจังหน่อยก่อน จังหน่อยนึงก็เอา เดี๋ยวเราขล่นให้มัน อันนี้ก่อนถ้ามันคุ้นอดตัวก่อน มันยังมีเป็นก้อนเป็นเปงครับ
เสียงเดือดนะครับ
ข้าวเบือลงจักน้อยครับพี่น้อง แต่ส่งเอาข้าวเบือลงใหม่เต้าขล่นจักน้อยครับพี่น้องกระชั้นมันละเป็นก้อน มันละไปติดก้นหม้อพุ่นเด้ลงไปละ ได้การบัด
ไฟได้การบ่พี่น้อง กดบัวๆเลย อ้าว นั่งรอครับผมทีนี้ครับ โอ้แม่ปางกับทรายมาแล้วครับ มานั่งคอยทางครับผม ก็เป็นห่วงอยู่ครับแบบว่าทรายขับรถยามกลางคืนบ่เก่งครับผมเพิ่นสายตาบ่ดีครับ ดีอยู่ครับมื้อนี้เอารถอัน MU-X ไปครับ คันแม่นเอารถเก๋งไปฟิล์มดำๆนี่โอ้กลับบ่ได้เลยครับพี่น้องครับผม แต่ว่านี่เอา MU-X ไปก็ฟิล์มบ่ได้ดำปานใดก็ขี่ยามกลางคืนก็ พอมองเห็นอยู่ครับ โอ้ย <laughs> จอดสวัสดีจ้าเนี่ย คือโก้แถววะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้ว <laughs>
โอ้ ย
เอาจอดให้แม่ลงก่อนบ่ครับ
คุณพ่อคุณแม่น้ำกลมน้ำเดียม
ไป
กำลังเด้ออยู่ไส โอ้ยตายแน่หน่อย
เอาเลยได้ หมอ เข็มแทงด้านบ่
ท้องเสียงหมดเลยเจ้า
โอ้สองเข็มเลยโอ้ย เบิ่งทางยังแทงด่างมีน้องเลย เสียเส้นเสียเอ็นมาละ
มาขาดเถอะเนาะ
เดี๋ยวก็ดีดอกใหญ่มันคัดมองห้อยซีบไปสิละ
อย่าหยามเด้อขี่รถคันนี้นะ
บ่มันเป็นแบบว่าฮอดไวอะ
แล่นเร็วกว่านี้
บ
เรียนเร็วอีหลีครับพ่อถ้าบอกซื่อๆซะ
่ พ่ออย่าไปเชื่อไอ้ตั้มใส่ร้ายซาย
ว่า
ต่ำว่าในบอกสู้สอบฟังเลยครับ
แล่นอย่างให้เกิน60 70ได้ลูก
ตอนนั้นมันเป็นจังหวะแซงขึ้นมันก็ต้อง90ไผสิไปแซง60
โอ้เอาได้อยู่เนาะคันซ้ำ
แปลว่าต้องขี่รถมาทางไปสวนทางกันกับไส้ขับรถโอ้ขับเร็ว รถก็โดก็โดขี่มาโอ้
หาอีแม่มองไป
แต่ต่ำกว่า100
จุดจุดไปหอยก็โอ้ย
ทำอะไรกินจ๊ะ
อ๋ออ้อมปะเอ็นตัว
เอาตำแล้วบ่เขาบี
คัดเกิน100ลำโดนใบสั่ง
บ่ได้เกิน บ่ได้เกิน
เราซื้อผักไปได้ครับพี่น้อง จากรูโดดพร้อมครับไปหาเล่มมาวางยากัน โอ้ยสีสันน่ากินเลย อ่ะมีผักกระแยงผักอีตูผักอีเลือด เบอร์มะกรูด เอาเดี๋ยวยอดมาคิดนำครับพี่น้อง
<laughs>
พี่น้อง
มันให้ตำเดารสชาตินี่แต่ว่ามัน น่าจะได้การแล้วครับ
ว่าแม่นละลงตัวเลยแล้วเนาะ
แม่นครับ
จักหน้าที่ก็กินได้แล้วครับพี่น้องพักสุกไว้อยู่เด้แป๊บเดียว
แต่มันบ่ออกทางสีๆจักหน่อยหนึ่งครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะเด็ดครับผมรอบนี้
ไปจักหน้าที่ก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องบาดนี้จางคือเค็ม
โอ้ย กินสามมาติดแบบนี้
เลยยังหอมหอมผักกระแยงหอมผักอีเลิศเฮาเดี๋ยวทั้งผักอีตูพี่น้องเอ้ย
พอดีเป๊ะอีหลีบ่
พอดีเลย สุดยอดพี่น้องมีต้องเติมไปเลยลงโต
อันนี้บ่มีหลังไมค์เลยเลยพี่น้องนี่คือพอดีเป๊ะเลยครับนี่ครับ
จริงๆเลยได้ครับ ขั้นจางกับว่าจางนี่พอดีครับนี่แซ่บ อ่ะผงเลยละบาด
ติดก้นหม้อบ่เนี่ย
ติดแน่จังน้อยอยู่ได้รวย
<laughs>
บางเทื่อเพิ่นลืมขลุ่นติดก้นหม้อ
ป๊าดมื้อนี้กินข้าวฝีมือพ่อจ้าอ่อมปลาไหล
มื้อนี้มีที่ใช้น้ำลายก็ได้เด้อพี่น้องเอาแบบ
ข้นๆนัวๆตั่วๆเลยจ้า
เข้มข้นนัวๆเลยโอ้หอมผักกะแยงบ่ลูก
ป๊า ด เบิ่งก้นหม้อค่ะความแซ่บ
โอ้เผลอข้าวเดียวนี่ก็ยากแล้ว
<laughs>
นี่ละมันยังคืออ่อมป่า
ป๊าดเป็นตาแซ่บหอมฮ่วยๆจ้ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินอาหารสุดหรูบ้านพ่อน้อยซอยเดิมจ้านี่ค่ะอ่อมปลาไหลสูตรแบบสูตรใส่ข้าวเบื่อข้นๆจ้าใส่ผักอีเลิศนำแม่นบ่คะ
ครับ
แม่นผักอีเลิศผักกะแยงผักอีตู่แม่นหมดลูก
พักกัน
โอ้
เบอร์มะกรูดตะไคร้ใบมะกรูด
จักสิหอมอิหยังแหน่ <laughs> แต่ว่าเวลาเฮ็ดจั่งซี้นะคะกลิ่นผักอีเลิศกับกลิ่นผักกะแยงเพิ่นจะมาเป็นอันดับต้นต้น
ไว้ รวม ผู้เฒ่าตะเก่าเพิ่นก็ว่าเมิดผัก อ้อมเมิดผักจักหน่อยโอ้ยสุดยอด
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะตักไว้ให้อ้ายปืน
เจ้าของปลาไหล
เจ้าของปลาไหล กลุ่มซื้อนำเพิ่นเพิ่นบ่เอาเงิน
ปลาไหลลานเคยปืนพี่น้อง พ่อน้อยว่าละซื้อเฮิดเพิ่นก็มียอมขาย <laughs> เฮ็ดกินเลยพ่อใหญ่เพิ่นว่าห่วยเอาซั่น
เอาก็เอาออมไปให้เรากินมันบ่มีผู้ออมสู่เรากินเนาะ
ละเฮ็ดสู้กินว่ะ ตักไว้ทายปืน
เราก็ได้ เราออมบ่เราเริ่ม
ครับใช่ครับ
มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้า
มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนครับมากินอ่อมปลาเอ็นอ่อมปลาไหลสว่าไก่ก็มีเด้
เบิ่งคือ
แดงแล้วบ่เฒ่า
สว่าไก่กระถินน้อย
เบิ่งแน่แดงเจ้าไอดินก็มากินอันนี้ล่ะ
เออซั่วไก่ใส่แดงแดงมื้อนี้ใส่ก็บ่เข้าใจคือกัน
บะ
โอ
คือพอ้ดีแต่ว่าตักได้รูโดดพร้อม
บ่เอาแก้วบองมาจังเอาดีบ่แก้วบอง
เฮาเป้าหมายเลย เอามาแม่ใหญ่ เนี่ยมันคัก
บ่ต้องเป่าพอ
จังไรเนี่ย
ปาดคำเขาอะ เอาอ้อมบอลมาทางนี้แหน่มื้อนี้เพิ่นคิดอยาก
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
ใช่ต้องหาชิ้นที่มันอร่อย
หางคือเก่าบ่ลูก
<laughs> แม่นแต่มักตอนไก่ห่าง บ่เหลือดังออกเลยล่ะจ้ะ
อ๋อ
<laughs> อืม ฝีมือดีนะเนี่ย
โอ้ย
อาจารย์นี่นั่นจะไม่ว่าจังไง
เสื้อพ่อแล้วนะ
ไม่ว่าให้อาจารย์ได้จังไง
เรียกอาจารย์
แซ่บค่ะบ่คาวเลย
โอ้ไปอยู่ไหนคือคนดีนะครับ
ไอ้ตั้ม <laughs> น้องไอ้ตั้มบุลลีเรา
อ๋อพอดีวันนั้น ใส่ออกกำลังกายดูครับช่วงนี้ครับได้คนดีครับใส่
ออกกำลังกายโดยการกิน <laughs> เอาสลัดแหน่
มาเอาท้าวะ
กินดู
ใส่ตู้เด้อหามาทันกินจ้ะ
โอ้ใส่ตัวไว้มื้ออื่นนั่นกิน
มาเลยจ้ากินข้าว
เครื่องบรรลุเดี๋ยวพอตั้งครับ
ได้ อ๋อแม่กินก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
แม่น
บอกพี่น้องนะว่าได้ผลกิน
เด็กเส้นมัน
โอ้ย <laughs> คือได้ซับ
บ่ธรรมดาเด้
คือได้ซับใหม่แต่ว่า
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บอยู่ครับ
เด็กเซ็นแล้วอะ
ร้านที่ใส่ซื้อให้ครับเพิ่นบ่ครับ
บ่ร้านนั้นเซาขายแล้ว
อืม
เฮ้ยร้านใหม่
ครับ
แซ่บอยู่เด้แม่ก็แซ่บ น้ำพออินมากเด้
อันนี้แห้งแซ่บได้ใหญ่ลอง
เลยเอาเลย เจ้คน
ออมบอน
หมอเพิ่นให้ขะล่ำกินป่ะ
สวย เรา
คุณหมอเพิ่นมาเสนอ
บ่มีแนวขะลำ
บ่มีแนวขะลำเด้อเรา
บ่
อันนี้อ่อมบอนแม่น้องจอม
เพราะว่าเราบ่แม่นโรคเราว่าบ่แม่นโรคเก่าเนาะเราก็บ่ให้ขะลำเนาะ
โอ้โห
โรค10
โรค10ข่อยโรค11 12ข้อยว่าเออหมอก็ฉีดยาเจ็บแต่ข้อยว่าเก็บแป๊บเดียวเจ๊คนสวยแล้วว่ะ สองเข็มนะครับเอามาวางใส่หลังข่อยเข็มหนึ่งเสียบจับจับจับ
อืม
แล้วละ ข้อยก็เออแล้วเนาะ
เจ็บแป๊บเดียวคุณเราว่าแล้ว
เขาก็มาหวัดดีจัดบ่ซะ เบิ่งแต่มือก็รู้แล้วว่าเฒ่าไสว่า
ลงรถมาแต่ว่าดีใจมื้อหนึ่งใช้ดูดน้ำปั่นมื้อหนึ่งถือโทรศัพท์ทำตัวบ่ถูกเลย
คุณหมอ
หมอสวัสดี
ว่าจะ
เลาสวัสดีดีเฒ่ามอน
ทุกครั้งเลย
อืม
ตอนพ่อพาไปหาคือเดียวแล้ว
แล้วลงรถมาแล้วสิสวัสดีทุกคนจั่งซี้แหม
เราสวัสดีพี่น้องซะก่อน
อืม
ฉีดยาก็เจ็บ ผู้ใด เข้าไปนี่รูปแลดๆออกมาหมด
มันแม่ยาดี
แม่ง
แต่ก็ดีอีหลีล่ะว่ายาเลา ไปเฮ็ดหยังมาเจ้คนสวยเลาว่าคือมาเข่งคักแท้เลาว่า
มาเด้อแม่เอ้ย อุ้ยเอ้ยกินอ้อมไปเอ็นพ่อเดิน อย่างคักเลย
ซอยจุจั่งเอิ้นเขา
<laughs> เมื่อนั้นมีหมอเกียมนำเนาะมาซอยจุนำบ้าเฮาท่า
เข็มพยัคฆ์
น้องอยากเมนูหยังน้องคิด บอกพี่ได้นะพี่สิไปหามาเฮ็ดสู่กิน
เฮ็ดช่วยกัน
เดี๋ยว จะมือต้มเครื่องในเนาะลูกเนาะ30 กีบคันแทนาว
ต้มขมอีกแล้ว
<laughs> แจ่วเพ่กับคมจุ ต้มเครื่องใน
ต้องสั่ง
แซ่บบ่
แซ่บเลยครับ
มื้อหน้าต้องนั่งนะ อาตอมสิได้หุ่นดี
พักอยู่ทางเตอเด้อลูกเด้อ
บ่กินผักดอกพอ
ม้วนเขาเดี๋ยวถึงเบอร์มากุดอ่อนนี่ละแซ่บ
เออพอหัวมัน หัว จัดการ ขี่รถไกลมากกำลังมีหมอลำอยู่บ้านอันนั้น
เพิ่นฮอดเจ้าดินเนาะ
อ๋อ บ้านอิหยังวะ
ขับบงบ่ลูก
บ้านน้ำคำ
ต่
แม่นๆครับ
อกับบ้านคำบงน่ะเฒ่า
บางทีทำท่าโทรมาบอกว่าหมอบ่ทันมาเด้อกินข้าวก่อนเด้อ
เบิ่งหมอลำต่อเนี่ย
เขากำลัง
หมอกำลังสิขึ้นฮ้าน
<coughs> โอ้ยพ่อก็ว่ามันเด็กแล้วห้อยคือนานสอดแท้ว่ะ หรือมัน
ที่แรกข้อยว่าสิบ่ได้ไปเดะ
คิวยาวคนหลายบ่ซั่น
มันบ่ได้ดึกเดะพ่อ
คนไปหาหมอหลายบ่
มันมืด
โอ้ติ
ทรายมาฮอดเรือนน่ะ 6:24
โอ้
มันยามนี้คือเราไปตอนนั้นล่ะเฒ่า
พ่อละเที่ยวสองทางคือนานเห็นไฟรถมาแท้
ข้อยก็ คุณพ่อคุณแม่นำกลุ่มนำเหลี่ยมข้อยบ่ค่อยปากเดะข้อย
อยู่แบบว่าเอามิวเอ็กไปคันเอารถเก๋งไปนี่แบบ
เออก็ดีแล้วล่ะ
ถ้ารถเก๋งไคแน่อยู่แต่ว่ามาค่ำก็ยากอีกรถเก๋งน่ะ
มันไฟบ่แจ้ง
โอ้ สิ้นโหมแซ่บขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเป็นห่วงทราย
บ่มีเบสบ่
ทรายสามารถขับ MU-X เข้าซอยหมอพรพิทักษ์
บ่มีเบสบ่
มีได้นะ
ได้ <laughs>
แล่นเข้าไปอยู่บ่ลูกมัน
เข้า
เข้าจับแล้ว
จอดหน้าศาลพระภูมิจัด
เบอร์
อย่างสวยงามเลยแล้ว
<coughs>
คนกำลังเริ่มมาเนาะจ้ะเนาะ
มาเฮาท่าอยู่ครับพี่น้องออมปะเอ็นครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับมาแซ่บๆน้ำเดียวเนี่ย
3 นาทีครับ
<laughs>